สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับผมเช้ามื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องตลาดนัดชมภูบุตรคึกคักเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคึกคักตลาดเพิ่นก็มีทุกสายแหละพี่น้องสายเนื้อสายขุนสายสวยงามมีทุกสายพี่น้องคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องคึกคักเช้านี้ที่พี่น้องอ่ะบ้านสมหวังวัวงามสิพาออกชมไปไล่ตัวไปเนาะพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลก็สิสอบถามรายละเอียดให้ได้หลายที่สุดพี่น้องถ้านายฮ้อยเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลก็สิสอบถามให้เนาะพี่น้องเนาะทั้งเบอร์โทรทั้งรายละเอียดก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้สำรวจราคาเบิ่งกับงัวกับของอยู่คอกอยู่ฟาร์มเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจั่งใดช่วงนี้ราคาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งไปพี่น้องนี่บรรยากาศคึกคักพอสมควรนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศงัวมื้อนี้นะครับผมอ่ะกำลังต่อรองกันคึกคักพอสมควรอยู่นะครับผมอ่ะ
เราได้ดีกว่าเราแยกให้
เพิ่นกำลังต่อรองกันเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่อ๋อกำลังต่อรองกันเพิ่น
แม่มันเบ้าวังใกล้ๆกันเที่ยวกันเลยเนาะเก้าเจ็ดนั่นลูกมัน
<laughs> แม่บักใหญ่เศร้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเพื่อน
ลูกมันก็เศร้าเจ็ดแม่มันก็เศร้าเจ็ดเพิ่นว่าโอ้นี่ราคางัวพี่น้องโอ้แม่มันท้องแล้ว
เก่งแล้ว
โอ้แม่ท้องแล้วเพิ่นลูกเพิ่นงามๆเนาะจ่ายลูกงามเนาะ
เออได้ลูกมัน
จ่ายลูกงามคักเศร้าเจ็ดเพิ่นขายไปแล้วเพิ่นแยกแล้วแยกแล้วบ่กำลังแยก
เพิ่นให้อยู่
โอ้
เจ้าหา
โอ้กำลังสิได้กันใกล้กันแล้วล่ะ
ตอน
เพิ่นมาจากไสฮึ
โพชัย
โพชัยร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับ
เศร้าเจ็ดเนาะเพิ่นเปิดไว้โอ้ยเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องท้องแล้วเด้พี่น้องนี่
เก้าเจ็ด อ่านี่
ท้องแล้ว
มันมันได้สิบห้าสิบหกมื้อแล้วแม่บักบักนั่นใช่ละปลานมเนี่ย
ลูกเพิ่นก็เศร้าเจ็ด อ๋อ อ๋อแต่ว่าจ่ายลูกงามแล้วล่ะพี่น้องให้ลูกงามๆตัวผู้แล้วต่อไปตัวแม่เด้เพิ่นว่าเนาะ <coughs> ท้ายเพิ่นสูงร้อยห้าสิบได้เด้ความสูงเพิ่น
นั่งกินนมอยู่ มันให้ลูกงามมันให้ แม่นแม่น มัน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 ทันถึงปีได้ลูกมันใหญ่
โอ้ใหญ่ซื่อๆเนาะใส่พอดังไว้ใส่พอได้ไว้บาดในท้องเพิ่นหรือโคมโต
พี่พี่
โอ้มีใบมีหลอดอยู่อ้าวโอ้เพิ่นทับพอดังอยู่เด้พี่น้อง
เออเปิดเปิด
โอ้ของก้ามปูฟาร์มพุ่นเด้พี่น้องเบิ่งพอเพิ่นเด้พี่น้องโอ้นิ้วสติงพี่น้องพอเพิ่นใส่นิ้วสติงไว้มีใบมีหลอดครบพี่น้องใส่นิ้วสติงไว้ใบบักใหญ่เลยอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้อ่าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเพราะมันราคาพอซื้อเศร้าเจ็ดราคาทองทับไว้แล้ว
บ่บ่มองเอาเลย
อ้าวเว้าหม้องเอาเลยเพิ่นว่าบ่ต้องต่อเพิ่นว่าเพราะมันถูกแฮงล่ะอ้าวนี่เด้เบอร์โทรเพิ่นเอาขออนุญาตเด้อ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง อ่ะ สี่ หนึ่ง เก้า หก สอง สาม แปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นมาจากโพชัยเนาะอันนั้นเศร้าเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เขาให้แล้วเศร้าหากำลังสิได้กันตัวนี้เศร้าเจ็ดแต่ว่าบ่ต้องต่อเพิ่นมันถึกแล้วเพิ่นว่าใส่นิ้วสติงไว้พี่น้องพอใหญ่พอดังของกามปูฟาร์ม
ลูกเดียว
หัวแต่ลูกเดียวลูกสองในท้อง
ครับ
ผู้แล้วแม่เพิ่นว่าโอ้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่านี่คือบรรยากาศพี่น้อง
ครับ
บักซ้ายนี่ของผู้ใดล่ะซั่นน่ะ บ่ฮู้ของเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้เบิ่งแม่บักใหญ่พี่น้องป๊าด ขออนุญาตลูก ป๊าดเป็นช้างหรือเป็นหยังนี่ <laughs> โอ้ยสูงร้อยเจ็ดสิบเพิ่นว่าผมร้อยเจ็ดสิบห้า เกือบท่วมหัวผมป๊าดแม่บักใหญ่สายหูพี่น้องนี่แหละผู้ใดอยากได้สายหูพี่น้อง
ม่านม่านวินเซนเตอร์เจ็ดเดือน
โอ้ใส่กับมินวินเซเตอร์โอ้ใส่วินเซเตอร์พอดังเลยพี่น้องวินเชสเตอร์ตองเก้าทับเก้าบนบ่ วินเซเตอร์พี่น้องมีใบมีหลอด สี่นมนมสี่เต่าพี่น้องร้อยเจ็ดสิบความสูงเพิ่นแม่บักใหญ่ใส่วินเซเตอร์ไว้สายหูแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลที่ขอมาก็นี่แหละครับมาเห็นแล้วสายหูทายถ้ำให้เด้อพี่น้องเด้อชมเบา สายหูนี่ให้ลูกบ่ธรรมดาเด้พี่น้องใส่กับบามัน ผสมบามันไว้เนาะอุ้ยคุ้มหูจะอยู่วินเชสเตอร์ เนาะคุ้นดี อุ้ยเปิดเท่าใดลูกบาดนี้ หกสิบห้าพี่น้องป๊าดแม่บักใหญ่เด้พี่น้อง ประกันม่านเจ็ดเดือนแล้วประกันม่านพร้อมเด้พี่น้อง หกสิบห้ามีใบมีหลอดมีครบเลยพี่น้อง ครบเอกสารครบพี่น้องหกสิบห้า อุ้ยพี่น้องใส่อีกแม่หนึงนี่บ่ แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องนี่ เปิดเท่าใดตัวนี้
ศูนย์เก้าสามเอ้ย ศูนย์เก้าสาม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่สาวหน่อยเพิ่นแม่สาวหน่อยก็งามต้นโตดีท้ายเพิ่นสูงร้อยสี่สิบได้พี่น้องท้ายเพิ่นงามอยู่พี่น้อง พี่ ท้ายงามเครื่องดำหางยาวงามพี่น้อง เดี๋ยวถ้าฟังราคานำเพิ่นอันนี้หกสิบห้าละแม่บักไง
เก้าแปดแปดแปด
เปิดเท่าไหร่ก่อนแม่สาวหน่อย
เปิดไปสี่สิบสอง
สี่สิบสองนี่พี่น้องสี่สิบสองต่อรองได้หกสิบห้าเนาะสองตัวเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
เก้าแปดแปดแปด
เก้าแปดแปดแปดพี่น้อง แม่นี่ใส่กับวินเซเตอร์ไว้แล้วเจ็ดเดือนประกันทองหกสิบห้าแม่สาวหน่อยสี่สิบสองงามงามพี่น้องตัวนั้นถือว่าบามันลูกผสมสายเลือดสูงขึ้นมาแล้วเนาะพัฒนามาแล้วอ้าวเพิ่นมาจากไสก่อนล่ะ
มาแต่อุทุมพรพิสัยครับ
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษได้พี่น้องอุ้ยผู้ใดสนใจก็โทรมาฝ่ากโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อครับผมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องใจชมพู่บุตรคือคักพี่น้องมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งงามงามพี่น้อง แม่หนึ่งงามงามนี่แม่นี่ โอ้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่แดงจึงคืงตนโตดี น้ำไต้ดีน้ำไต้งามพี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาต ท้องอยู่บ่ครับนี่
บ้านท้องดอก
โอ้บ้านท้องแต่ว่างามเนาะ งามงาม ต้นโตดีแม่สาวอยู่เปิดเท่าใดครับ เปิดเท่าใด อยากได้เท่าใด
จะได้ซีมหา
สี่สิบห้าพี่น้องต้นโตดีดีท้ายสูงร้อยสี่สิบได้ท้ายเพิ่นพี่น้อง เบิ่งน้ำไต้เพิ่นงามพี่น้องน้ำไต้งามเครื่องดำเครื่องดำดีหางยาวเกือบลากดินพี่น้อง เบิ่งเต็มโตพี่น้องสีแดงจึงครึ่งเด้พี่น้อง แดงงามต้นโตดีหนังหนาซาใหญ่ สี่สิบ สี่สิบห้าที่บ่
เอออยาก
อยากต่อรองกันได้เพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสฮะ
มาจากจตุ
จตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
หกแปดสองสาม
หกแปดสองสามผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้สี่สิบห้าต่อรองได้อีกเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมราคางัวพี่น้องเบิ่งเอานะครับราคางัว อ่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาอีกสายหนึ่งโซนหนึ่ง บรรยากาศคึกคักพี่น้อง คนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็หลายเด้พี่น้องคึกคักพอสมควร บ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้อง คอยเลาะไปเนาะพี่น้องเนาะคอยเลาะคอยชมไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งออกมาทางนอก ทางในนี่หลายเด้พี่น้องเบิ่งคนแน่นนะครับผมมาทางเพิ่น จูงไว้บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ หลายเด้พี่น้องงัวหลายหลายเบิ่งบรรยากาศคึกคักพอสมควรพี่น้อง มีทุกสายสายเนื้อสายขุนสาย เลี้ยงล่ะครับผมมีอ่ะมาเบิ่งงัวเป็นตาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ อ่ะงัวบ้านเฮาสีดีดีพี่น้องสีตัวนี้สวัสดีครับขออนุญาต มันคือสีงามแต่เขาเอิ้นสีหยังมุมเนาะ
สีมุมครับ
สีมุมๆเพิ่นว่างามงามพี่น้อง
สีมุมมันอยากออก
เนาะอันเปิดเท่าใดซ้ำนี่
เพิ่นซื้อขายเพิ่นสี่สิบสี่
สิบสี่
ครับสิบสี่สองร้อย
หมื่นสี่พันสองร้อยโอ้ยซื้อเพิ่นล่ะ
ซื้อแล้ว
โอ้ ซื้อเพิ่นแล้วหมื่นสี่พันสองร้อยเด้พี่น้องนี่งัวบ้านๆเฮาโตตันจือลือเลยพี่น้อง
ซื้อไปเลี้ยง
สีมุมๆซื้อไปเลี้ยงเพิ่นว่าโอ้ยงามงาม เป็นตาซื้อ
ซื้อไว้ รัฐบาลในห้ามัน
โอ้เนาะแต่ว่าไม่เป็นตาซื้อเด้นี่ ราคาถูกๆพี่น้องบ่พอ สองหมื่น โอ้ยเอาขอบคุณหลายๆในข้อมูลครับผมถามข้อมูลเพิ่นพี่น้องเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงพี่น้อง อ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คอยย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับขออนุญาตได้มาสองแม่สาวบ่มื้อนี้ สองแม่สาวงามๆเพิ่นได้มามีแต่ต้มงามพี่น้องแม่สาวน้อยบ่ทันเต็มปานใดเนาะเว้าแล้วบ่ทันเต็มปานใดเอาไปใส่หญ้าใส่หัวอาหารเข้าไปเต็มขึ้นมาเปิดเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้ สองสอง
สองสอง สองหมื่นสองตัวนั้นล่ะตัวใหญ่
สองหมื่นหก
สองหกเบิ่งรายละเอียดพี่น้องสองสอง ต้นโตบ่ทันเต็มเด้พี่น้องบ่ทันเต็มแต่ว่าสีสันดีพี่น้องน้ำไต้เพิ่นเครื่องดำพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นสองสอง สูงได้อยู่ดอกร้อยยี่สิบพี่น้องความสูงเพิ่นต้นโตยาวนะเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง ยี่สิบสองตัวนี้ยี่สิบหกใหญ่ขึ้นมาแน่สูงขึ้นมาแน่ท้ายเพิ่นสูง สิได้อยู่ร้อยยี่สิบห้าขึ้นละร้อยยี่สิบห้าบวกเครื่องดำเพิ่นนะน้ำไต้งามพี่น้องตัวนี้ยี่สิบหกเดี๋ยวเพิ่นเปิดไว้เครื่องดำนะนมสีเต้างามอยู่พี่น้องต้นโตดี ถ้าต่อใส่กัน ถือกว่านี้เพิ่นว่าสองสองสองหกสองตัวเพิ่นได้มา เนาะเอาฝากเบอร์โทรในบาทนี้ครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
แปดหกสามเจ็ด
แปดหกสามเจ็ดเพิ่นมาจากข้ามเจ้าอยู่บ่
มากุดชุม
โอ้กุดชุ่มแน่ว่าผิดอีกแล้วกุดชุ่มกุดชุ่มยโสธรมาจากทางเดียวกันยโสธรพี่น้องสองแม่สาวหน่อยสองสองสองหกเอ้ามันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานเอ้าเอาเบิ่งตัวนี้บาดพี่น้อง แม่สาวคือกันเนาะแม่สาวโตแดงจึงคืงพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่น เต็มเบิดพร้อมผสมแล้วเด้เนาะนี่เนาะพร้อมทับแล้วพี่น้องพร้อมผสมแล้วเปิดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดพี่น้องป้าดโตบักใหญ่ยี่สิบเจ็ดท้ายสูงร้อยสามสิบห้าได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง ถึกๆยี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวแต่บ่ทันเต็มปานใดคันท้องมาสิเต็มเต็มใหญ่กว่านี้เด้พี่น้องต้นโตดีเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องนมสีเต้าเครื่องดำ นะเบิ่งเครื่องดำพี่น้องหางยาวเบิ่งพี่น้องยี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เพิ่นมาจากไสเนาะ มาจากไสครับ
เจ็ดตูครับ
จตุรพัฒน์พิมานเฮาเนาะเอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
เก้าสี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้
ฟาร์มบินฟาร์ม
ยังก่อ
บินฟาร์ม
บินฟาร์มโอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจากบ้านสมหวังวัวงามเด้อฝากแน่ครับผม อันต้นนี้นำกันอยู่บ่ โอ้มาจากคนละหม่องเนาะแม่สาวเปิดเท่าไหร่ครับนี่
สามห้าครับ
สามสิบห้าพี่น้องตัวนี้สามสิบห้าชิปหูงามดีพี่น้องชิปหูดีต้นโตดีท้ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าได้เบิ่งตะหนอกเพิ่นพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ นี่
ก็เห็นกันเพิ่นละ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากไสก็คือนี่
มาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดแหละเนาะนี่เพิ่นพี่น้องงามอยู่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะต้นโตดีน้ำไตดีหนังดีแต่ว่าสีกาบไหลสีเม็ดกับเปลือกเหนียว อ้าวฝากเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง เท่าไหร่ก่อน
แปดเก้า
แปดเก้า ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดพี่น้องสามสิบห้าเนาะ เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อ เอามาเบิ่งแม่สาวงามๆพี่น้องสวัสดีครับ ขออนุญาตครับผม แม่สาวเด้เนาะ ท้องบ่ฮึ บ่ทันท้องเนาะแม่สาวพร้อมผสมกำลังพร้อมผสมตนโตดีดีพี่น้องหน้าตาเพิ่นสูงท้ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าได้น้ำไตงามพี่น้อง น้ำไตกระชับดีพี่น้องตนโตดีสีดี หางเพิ่นนะครับหาง เครื่องดำพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นอ่ะ เพิ่นเปิดเท่าใดเนาะเปิดเท่าใดคือคำนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ สาม สามหมื่นพี่น้องสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้สามหมื่น งามอยู่พี่น้องอ้าว ฝากเบอร์โทรนี่ครับ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าห้า หกสี่ศูนย์สี่ได้ครับผมงามอยู่ <laughs> เพิ่นมาจากไสฮือ จตุรพัฒน์พิมานสามหมื่นในพี่น้องนี่เป็นตาซื้อของเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆหมานะครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามกำลังพาเลาะชม เอ้า คือมาอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันน่ะ เฮ้ยหัวตาเห็นน่ะไปอยู่ไสไปเรียนหนังสือมาบ่เปิดแล้วบ่เทอม เปิดเทอมแล้ว ห้อยหยังก็ฟี่หยังก็ฟี่ฟี่ห้อยหยังก็ กาแฟโอ้ห้อยกาแฟนี่เฮ้ พอจี้โอ้ยได้งัวมาจักโตมื้อนี้ได้มาบักละ สามโต สามโตเพิ่นได้มาได้ขายจักโตแล้ว ได้เงินแล้วบ่ <laughs> เอ้านี่แม่สาว แม่สาวตัวนี้เปิดเท่าใด โอ้แม่ลูกกัน ตัวนี้ยี่สิบเก้าแม่ลูกนี่แม่เพิ่นพี่น้อง แม่ก็เปิดยี่สิบเก้าทอกันแม่กับลูกแม่ก็ยี่สิบเก้าแม่เพิ่นท้องแล้วบ่ โอ้บ่ทันรู้เอาไปรุ่นเอาเนาะยี่สิบเก้าท้องอ่างดีดีแม่เพิ่นพี่น้องท้องเป็นตาใจลูกดีนี่ผลงานลูกเพิ่นพี่น้องยี่สิบเก้าคือกันลูกสาวเพิ่นงามงาม ตัวนั้นเด้ ยี่สิบเก้าคือกันป้าโธ่ เพิ่นขี้ข้านจำเพิ่นว่าเปิดทอกันเลยเพิ่นว่า <laughs> ยี่สิบเก้าคือกันเด้พี่น้องตัวนั้นก็ เอาไปรุ่นเอาเนาะ เอาไปรุ่นเอาคือกันยี่สิบเก้าตัวบักใหญ่เด้พี่น้องสีแดงจึงหึงตัวนั้นพูดอ่ะยืนเจิ้นเทินอยู่พี่น้องสองเก้าเด้พี่น้องราคาตัวนี้โตหนังหนาซาใหญ่พี่น้องสีออกกับไรสีสนิมพี่น้องยี่สิบเก้า แม่สาวหน่อยคือกันเป็นตาไปเป็นแม่ของแม่ขายยี่สิบเก้าคือกันเพิ่นว่าเอ้า ฝากเบอร์โทรในบ้านนี้ ศูนย์เก้าสอง เก้าหกห้า แปดเจ็ดสี่แปดมาจาก เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง โอเคเลย อันมาออกซื้อกับงัวเนี่ยอ่านี่ห้อย เอ็ดหนา รอๆเนี่ยสิได้เงินมันหมานโอเคเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ บ้านสมหวังงัวงามเด้ออย่าลืมกัน <laughs> เบิ่งพี่น้อง งัวงามหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้งัวงามหลายหลายพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามสิพาเลาะพาชมเนาะพี่น้องเนาะ ของห้อยบ่ครับสวัสดีครับผมของห้อยได้มาสองแม่สาวเนาะตัวนี้งามงามโอ้ครับแม่มาหนึ่งมาเบิ่งแม่สาวงามพี่น้อง แม่สาวงามงาม ท้ายสูงร้อยสามสิบได้ความสูงสีแดงจัดจ้านน้ำไตงามพี่น้อง สมาสีแดงดีแท้พี่น้องเขาเอิ้นแดงเมจินูน
สติงเล่
โอ้ลูกสติงเล่
เกิดจากแม่ปีศาจแดง
โอ้มาสายอ่าปีศาจแดงแต่เป็นลูกสาวของสติงเล่สองศูนย์หนึ่ง ไม่ได้สองศูนย์หนึ่งพี่น้องสติงเล่ให้ลูกดีสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นพี่น้องแต่งเขามาเรียบร้อยเนาะงามต้นโตยาวเครื่องดำหางเบิ่งพี่น้องน้ำไตงามจุดเด่นเลยคือสีพี่น้อง สายปีศาจแดงแล้วก็
เข้าสนาม
โอ้เพิ่งสิเข้าสนาม
ง้อง้อง้อ อยู่นำบ้านกันครับ
โอ้ขังคอกไว้
จับได้แต่ว่า
เออ
บ่ทันเก่ง
บ่ทันเจงปานใด
แต่ว่าจับได้
เออจับได้กำลังเชื่องเนาะกำลังฝึกเนาะกำลังฝึกกำลังเชื่องมีใบมีหลอดครบมีเอกสารครบเด้พี่น้อง
ออกวันจันทร์จั่งได้ครับ
โอ้น่ะกำลังเชื่องเพิ่นกำลังนี่
จั่งสิไปเอานำเจ้าของ
โอ้ครับผมเปิดเท่าใดบาดนี้
ฮะ
เปิดเท่าใด
สี่สิบเจ็ดห้าร้อย
สี่สิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้เลยสายพัฒนาพี่น้อง ลูกสาวสติงเล่ได้พี่น้องแดงจึงคืงสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้สี่สิบเจ็ดห้าร้อยเนาะสี่สิบเจ็ดห้าร้อยเอาแม่สาวนั่นล่ะบัดนี้
อันนี้ก็ซาวเก้าห้าร้อย
เศร้าเก้าห้าร้อยพี่น้องอุ้ยบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้องยี่สิบเก้าห้าร้อยเบิ่งน้ำไตเพิ่นสีสันเพิ่น
สูงกว่าตัวนี้นิดนึง
สูงกว่านิดนึงเนาะ
ตัวนี้ร้อยสามห้าสามหก
อันนี้ร้อยสามห้าสามหกอันนั้นร้อย
เจ็ดได้ล่ะ
สามเจ็ดได้เนาะ
เพราะว่ายืนเทียมกันสูงกว่า
โอ้แม่นั่นล่ะบัดนี้
แม่นั่นแม่ท้องครับ
ท้องแล้ว
ครับ
ใส่พอได้ไหม โอ้นี่เพิ่นมีใบ
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งพุ่นเด้พี่น้องพูดอ่ะแม่บักใหญ่ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้พี่น้องจักเดือนแล้วฮึ อ๋อนี่เพิ่นผสม
ไปตรวจม่านมาว่าหั้น
อ๋อกุมภา ประมาณสี่ตรวจแล้วเนาะ
ครับผม
ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วพี่น้องประกันท้องเนี่ยนั่นเปิดเท่าใดบาทแม่นั่น ว้ายพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สามสิบเก้าเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ประกันท้องเด้นี่ ในท้องเพิ่น เค เอฟ สามหนึ่งเด้พี่น้อง ต้นโตดีดี ใส่พอ เค เอฟ สามหนึ่งนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ถ้าได้ลูกแม่นี่สุดยอดเลย อันนี้เศร้าเก้าห้าร้อย อันนั้นสามสิบ
สี่เจ็ดห้าร้อย
เออสี่สิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้องบุ้ยพี่น้องมีแต่ตัวงามของเพิ่นเพิ่นมาจากไส
มาจากหนองพอกครับ
หนองพอกร้อยเอ็ดเราเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้าครับ
ห้าหกศูนย์ห้าพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองหรือซื้อเป็นชุดเป็นแพ็คของเพิ่นแห้งต่อได้หลายเนาะ
ต่อได้หลายส่งฟรีครับ
ส่งฟรีอีกเพิ่นว่า โอเคครับขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อ
ผม ผม
ครับผมอ่าย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกัน มื้อนี้ถือว่างัวหลายพี่น้องคือคักคนมาซื้อหลายหลายเบิ่งพี่น้องคนมาซื้อ คนมาซื้องัวเลี้ยงนะครับหลายอยู่พี่น้อง เนาะ หลายหลาย
วอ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 
คนกำลังเบิ่งพี่น้องคนกำลังชมงัวงัวหลายพี่น้อง อ่ะนี่คือบรรยากาศอ่ะ บรรยากาศการซื้อการขาย สายทางนี้พี่น้องเนาะ งัวเนื้อก็หลายเด้พี่น้องเนาะงัวเนื้อก็หลาย แม่นี่งามๆของผู้ใดเนาะนี่เนาะแม่นี่งามๆสวัสดีครับขออนุญาตครับ สีแดงเนาะแดงคักแดงแน่เขาเอิ้นแดงจึงคือเว้ยท้องแล้ว ห้าเดือนกว่าใส่พอได้ไหม โอ้โค้มโตบามันแดงบ้านเฮาไว้ใส่พอดังไว้ โค้มโตมาห้าเดือนแล้วพี่น้องอุ้ยท้องเพิ่นพี่น้อง แดงจึงคืงจักสิว่าแดงหยังเปิดเท่าใด ว้ายสามสิบเจ็ดราคาทองเด้พี่น้องนี่ราคาทองได้สามสิบเจ็ดเด้พี่น้องนี่ บุ้ยพี่น้องต้นโตเพิ่นงามยาวอาลาดเลยใส่พอบามันไว้เพิ่นว่าสามสิบเจ็ดเนาะ มีแม่เดียวบ่ โอ้ ต้น ต้นนั้นเศร้าเจ็ดห้าร้อยแม่สาวเศร้าเจ็ดห้าร้อยต้นโตก็ดีน้ำไตโอ้ตัวสีออกนวลๆนั่นเศร้าห้าเศร้าเจ็ดห้าร้อยพี่น้องตัวนี้งามเด้พี่น้องนี่ สูงร้อยสามสิบห้าได้ความสูงเพิ่น ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยตัวนั้นเศร้าห้าสีออกกาบไรสีสนิมแน่พี่น้องตัวนี้ สีสนิมเศร้าห้าพี่น้องตัวนี้อ่ะสูงอยู่เด้พี่น้องหนังหนาซายใหญ่ดีอยู่นี่ยี่สิบห้าเด้พี่น้องนี่นี่ใหญ่อยู่นี่หน้าตาเพิ่น ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดห้าร้อย สามสิบสามโอ้ใส่อีก โอ้นี่อีกโอ้งัวเพิ่นได้มามื้อนี้พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้เท่าไหร่ เศร้าเก้าพี่น้องยี่สิบเก้าได้นี่สีแดงดี เศร้าสามพี่น้องยี่สิบสามแม่สาวหน่อยคือกันสูสีกันนี่พี่น้องผีตาสีเนาะกับเนื้อหนังดี ตัวนี้ก็เศร้าสามเพิ่นนี่ตัวนี้ก็เศร้าสามพี่น้องเอ้าราคางัวเพิ่นเป็นตาต่อรองบ่สู่โตพี่น้องยี่สิบสาม ยี่สิบสามยี่สิบ เก้ายี่สิบสองบัดนะเออยี่สิบสามคือกันสองตัวยี่สิบสามพี่น้องแต่ว่าทองนี่พิเศษสามเอาเท่าไหร่คือสามเจ็ดพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดศูนย์ ห้าห้าสองสี่พี่น้อง ห้อยลี่กำมะลาใสกาฬสินธุ์พี่น้องขอบคุณหลายๆมานะครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อเพิ่นได้มาหลายอีหลีมีแตะตมงามของเพิ่นพี่น้องนี่เบิ่งของเพิ่นงามนะครับผมต่อรอง ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยยี่สิบห้าผู้ใดอยากได้ตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้งามของเพิ่นพี่น้องอ่ะบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมงัวงามก็ได้ประมาณนี้พี่น้องนะครับผมได้ประมาณนึงบ่ได้ครบแต่ว่าก็พอให้พ่อแม่พี่น้องได้ เอาไปอัปเดตราคางัวราคาควายอยู่ของอยู่ฟาร์มกับของเนาะพ่อพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพบพ้อกันแค่นี้ก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง งัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ